ตอนต้นส่วนเรื่องควอนตัมเรื่องจักรวาลเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจารย์กำลังสรุปว่าถ้าใครจะไปซื้อหนังสือของสตีเฟนฮอว์กิงก็ไม่ต้องซื้อเก็บเงินมาซื้อเล่มนี้เพราะว่าเล่มนี้คือสูงสุดแล้วฮะตอบได้ทั้งหมด นะครับผมว่าทาง
ไม่แน่นะคือถ้าเราจิต ที่พูดเล่นพูดจริงไม่รู้แต่น่าจะจริง ถ้าจิตเราบริสุทธิ์พอถ้าเอาไปหนุนเนี่ยบางทีมันก็อาจจะซึมเนาะกระแส อาจจะตรัสรู้ได้ไง
ครับ แค่หนุนนะครับไม่ต้องถึงกับไปต้มกินนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าสู่กระแสเลือดไป ผมมาทางเชฟหมีบ้างในฐานะคนรุ่นใหม่เนาะ จริงๆ เราบางทีผมอ่านตรงนั้นเหมือนผมรู้สึกว่าท่านพยายามท่านเทียบแบบเหมือนเทียบว่าพระกฤษณะแล้วก็บอกว่า กำลังสื่อสารให้คนบอกก็เหมือนกับพระเยซูอะไรเงี้ยตอนผมอ่านผมก็ไม่ค่อยเข้าใจบริบทนะ แต่อยากจะให้เชฟหมีอธิบายให้ฟังหน่อยว่าในเชิงจริงคัมภีร์ที่อาจจะเป็นหนังสือเก่าแก่แบบเนี้ย มันร่วมยุคร่วมสมัยกับตอนนี้ยังไงสมมติคนอายุแบบเนี่ย20 กว่า มาเด็กมหาลัยมาอ่านเราจะเข้าใจอะไรในบริบทกับสังคมปัจจุบันยังไงบ้างครับ
คืองี้ครับอันนี้อาจจะอยากให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับคือหนังสือประเภทคัมภีร์โบราณของอินเดียเนี่ยไม่ว่าภควัทคีตาไม่ว่าอุปนิษัทไม่ว่าพรหมสูตรเนี่ยนะครับมันมีธรรมเนียมอันหนึ่งในอินเดียเนี่ยจะให้เป็น background ว่าทำไมท่านปรมหงสโยคานันทะเนี่ยท่านจะต้องมาทำอธิบายเพราะว่าอินเดียมี tradition ว่า ถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์คุณจะต้องตีความคัมภีร์เหล่านี้
อืม
อันนี้เป็น tradition นะครับเพราะเนี่ยถามว่าอธิบายภควัทคีตาเนี่ยไม่ได้มีแต่ท่านปรมหงสาโยคานันท์งั้นในแต่ละครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็จะมีธรรมเนียมการอธิบายคัมภีร์เหล่านี้ในแนวทางของท่าน
ครับ อืม ครับซึ่งอาจจะไม่ตรงกันก็ได้
ใช่ครับไม่จำเป็นต้องตรงกันเลยนะครับสมมุติแนวทางหนึ่งก็อาจจะอธิบายแบบหนึ่งแนวทางหนึ่งก็อาจจะอธิบายแบบหนึ่งซึ่งขึ้นอยู่กับประสบการณ์และแนวคิดของท่านนั้นๆนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นเผอิญในภาษาไทยเนี่ยไม่เคยมีการแปลภควัทคีตาที่มี commentary
อืม
อันนี้เป็นฉบับแรกนะครับที่มี commentary คือผมเนี่ยเคยอ่านฉบับโบราณหน่อยก็คือคำ commentary เมื่อสัก500ปีที่แล้วของท่านรามานุชะหรือว่าท่านสังฆราจารย์ก็เป็นอีกแบบนะครับแต่ว่า ครูร่วมสมัยเนี่ยเวลาท่านอยู่ในยุคสมัยเดียวกับเราเนี่ยวิธีมองโลกและความสัมพันธ์กับโลกเนี่ยมันไม่เหมือนฉบับเก่าใช่ไหมครับสมมุติผมอ่านฉบับเมื่อ500ปีที่แล้วของท่านรามานุชะเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าท่านอยู่ในยุคสมัย500ปีที่แล้ว
อืม
แต่ว่าท่านโยคานันทะเนี่ย ท่านอยู่ในยุคเราไงฮะ
อืม
งั้นวิธีที่ท่านประสบการณ์ชีวิตของท่านการเข้าไปสัมผัสอะไรเนี่ยใกล้เคียงกับเราอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่าน commentary ออกมาเนี่ยมันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่เราเข้าใจได้
อืม
ใช่ไหมครับช่วงยุคสมัยที่ท่านอยู่เนี่ยหรือในโลกตะวันตกเนี่ยมันเพิ่งมีการเริ่มต้นของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มันเกิดปลายต้นศตวรรษที่19เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องที่ใหม่มากนะครับแล้วก็ท่านก็ไปอยู่โลกตะวันตกด้วยงั้นวิธีที่ท่านอธิบายเรื่องพวกนี้อย่างเช่นกรณีที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเกี่ยวข้องกับเรื่องพระเยซูตีความไม่เข้ากันเนี่ยเพราะเป็นบริบทในยุคสมัย
ครับ อืม อืม
นะครับซึ่งร่วมสมัยกับเราผมคิดว่าถ้าถามผมซึ่งเป็นคนร่วมสมัยและอ่านเล่มเนี่ยสิ่งที่ได้อย่างหนึ่งก็คือเอ๊ะคำอธิบายหรือวิธีที่ท่านให้ commentary เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันกับยุคสมัยของเรา
อืม
นะครับแล้วก็ ที่ผมชอบมากนะตอนที่อาจารย์ประมวลท่านส่งให้ผมอ่านเนี่ยผมก็เปิดอ่านด้วยความตื่นเต้นนะได้มาแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
เวลาเราอ่านคัมภีร์ที่เป็นดูเป็นนามธรรมมากๆเนี่ย บางทีเนี่ยเราไม่รู้จะทำไงต่อ
อืม
ใช่ไหมคืออ่านตัวคีตาเพียวๆเนี่ยสัจธรรมเป็นอย่างนั้นสัจธรรมอย่างนี้แล้วเราทำอะไรต่อ
อืม
ใช่ไหมครับก็ได้แต่รู้อ่ะใช่ไหมฮะแต่พอมีครูบาอาจารย์ซึ่งใช้ประสบการณ์ชีวิตในการเข้าใจเรื่องพวกนี้ท่านก็อธิบายว่าในเชิงปฏิบัติ
อืม อืม
ใช่ไหมครับทำยังไงคุณจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ยังไงด้วยภาษาสมัยใหม่
อืม
ผมคิดว่าคนร่วมสมัยอาจจะได้ประโยชน์จากในส่วนนี้ด้วยก็คือการมีคอมเมนทารี
ครับ
ผมเคยพูดไว้นานแล้วนะครับว่าปัญหาอย่างหนึ่งของหนังสือประเภทที่เป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราเนี่ยขาดครูบาอาจารย์หรือขาดคนที่มีประสบการณ์ในการสร้างคำอธิบาย
อืม
ที่จะเข้าถึงหรือเชื่อมโยงกับเราเพราะให้เราไปตีความเองทั้งหมดเนี่ยบางคนก็ไม่ไหวใช่ไหมครับอ่านแล้วก็โอ๊ยไม่เห็นพระเจ้าคุยกับฉันเลยนะครับบางคนก็รู้สึกเหนื่อยจังผมคิดว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์กับคนรุ่นใหม่ได้
ครับ อืม อืม ครับแต่ในความเชื่อของเราบางที
นะครับ
อย่างคนพุทธนะบางทีไปตีความอะไรบางอย่างก็จะบอกว่า
ครับ
ตีความผิดนะตีความไม่ตรงกับต้นฉบับไม่ตรงกับอะไรอย่างนี้แต่ในเชิงของฮินดูเราเขาจะเปิดโอกาสให้เรา
อือฮึ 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 ใช่ครับ
นะครับ
ครับคือการตีความเนี่ยนะครับในฮินดูเนี่ยมันเป็นคือคัมภีร์เหล่านี้ครูบาอาจารย์ท่านก็ประหยัดถ้อยคำมานะรุ่นโบราณเพราะว่าจำเป็นจะต้องท่องเงา
ครับ อืม
นะครับเราจะเห็นเลยว่าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไปดูต้นฉบับภาษาสันสกฤตเนี่ยเป็นร้อยกรองนะฮะนี่เป็นร้อยกรองเนี่ยเอาไว้ท่องไงฮะ
อืม
นี่ถ้าเป็นคำอธิบายยืดเยื้อเยอะเนี่ยมันก็มีไม่ได้เพราะฉะนั้นพอเป็นสั้นๆปุ๊บเนี่ยคนยุคหลังก็เลยมีหน้าที่จะต้องไปตีความแต่ตีความอย่างไรก็ไม่มีใครมาบอกว่าผิดนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าบรรดาฉบับทั้งหลายในอินเดียเนี่ยไม่มีใครไปชี้อันนี้ผิดอันนี้ถูกแต่ไม่ใช่อันนี้เป็นแนวทางของคนนี้อันนี้เป็นแนวทางของคนนี้
อืม อืม ครับ
แล้วขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยสามารถคอนเน็กกับแนวทางแบบไหน
ครับ
ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ธรรมเนียมทางจิตวิญญาณแบบอินเดียเนี่ยมันไม่ได้ไปตั้งมองหาว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสามารถคอนเน็กกับแนวทางแบบไหน
อืม
แล้วเราก็เดินไปในเวของเราโดยที่ไม่ใครมาชี้เราว่าเราผิดหรือเราถูก
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้อาจจะต่างกับแบบสังคมที่เราเน้นความถูกต้องนะครับ
ครับถามเชฟหมีต่ออีกสักนิดนึงแล้วในโลกยุคปัจจุบันนี้ที่มันเหมือนเราอยู่ในโลกนี้มันก็เหมือนกับ โลกที่มันเหมือนเต็มไปด้วยความสับสนเนาะ
อือฮึ
บางที มันก็ทะเลาะกับตัวเองบ้าง
อือฮึอือฮึ
ทะเลาะข้างในทะเลาะกันเองบ้างทะเลาะกับคนข้างนอกก็เหนื่อยแล้วยังเข้ามาทะเลาะกับตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะคัมภีร์เล่มนี้มันจะช่วยตอบคำถามยังไงกับเราบ้างถ้าลงไปสู่เรื่องของโลกปัจจุบันในการปฏิบัติกับจากประสบการณ์ของเชฟหมีก็ได้ครับ
คือผมว่าอย่างนี้นะครับเวลาอ่านบทสนทนาเนี่ยเนาะคือเวลาผมอ่านคัมภีร์ทางศาสนาเนี่ยผมก็จะอ่านแบบวรรณกรรมคืออย่างที่บอกก็คือสร้างตัวบทสนทนาขึ้นมากับเรานะครับเราเข้าไปอยู่ร่วมในบรรยากาศของตัวละคร ผมคิดว่าภควัทคีตาเนี่ย ให้เราสองแง่มุม
อืม
นะครับหรือจริงๆคัมภีร์แบบนี้ให้เราสองแง่มุม อย่างแรกแน่นอนเป็นเรื่องของกระบวนการทางความคิดสติปัญญาใช่ไหมครับว่าเวลาอยู่สับสนเนี่ยแล้วอยู่ต้องเลือกระหว่างความสับสนของการทำหน้าที่กับเลือกระหว่างอารมณ์ความรู้สึกอยู่ควรจะเลือกแบบไหนนี่มันก็มีหลักการชัดเจนเป็นเรื่องสติปัญญาแต่ผมคิดว่าหนังสือแบบนี้มีสารอีกแบบหนึ่งส่งมาถึงเรา
อืม
ก็คือมันเป็นภาวะทางอารมณ์ความรู้สึก แล้วผมคิดว่าเวลาเราเข้าไปอ่านตัวบทแบบนี้นะครับเรารู้สึกร่วมเรามีความทุกข์เหมือนกันเราตัดสินใจไม่ได้
อืม
นะครับแต่ว่ามีเพื่อนเราคนหนึ่งกำลังพูดกับเรา
อืม
แต่เพื่อนคนนี้ไม่ได้เห็นว่าปัญหาเรามันเล็กด้วยนะเข้าใจเราด้วย
อืม
ขำๆด้วยนะมียิ้มบอกเราขำๆนะแล้วก็บอกว่าโอเคยูจะโอเค
อืม
หรือเรารู้สึกว่ายูจะโอเคอ่ะเราจะโอเคอ่ะผมคิดว่าไออารมณ์อันเนี้ยเมื่อเราเสพคัมภีร์ทางศาสนาแบบนี้นะครับมันไม่ได้มีคำตอบในเชิงรูปธรรมที่ชัดเจนหรอกมันไม่ได้ผุดขึ้นมาในหัวว่าอ้าวเลือกเลยกขคงนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
ครับ อืม
มันมีอะไรไม่รู้อยู่ในใจและไอ้ความรู้สึกเล็กๆความรู้สึกผมจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความรู้สึกอบอุ่นอะไรบางอย่างใช้คำว่าอบอุ่นแล้วกัน
ครับ
นะครับว่า มันจะโอเคนะ
อืม
มันจะโอเคนะคุณอ่านไปเถอะคุณอาจจะยังไม่ได้คำตอบชัดหรอกแต่มันจะโอเคนะ
มันเหมือนกับบางทีคนก็จะบอกว่าบางทีอะไรนะ ชะตามันจะพาเราไปอะไรอย่างเงี้ย
คือนี่อาจจะไม่ถึงกับชะตาหรอกแต่ว่าแน่นอนล่ะเราต้องเลือก
อย่างนั้น อืม
นะครับเราต้องเลือกนะคุณค่าของชีวิตมันอยู่ที่การเลือกนั่นแหละนะแต่ว่าขอให้รู้สึกโอเคว่าหรอกไม่ต้องเป็นกังวลเพราะว่ามีเพื่อนฟังอยู่คนหนึ่ง
อืม
เพื่อนที่กำลังแนะนำเราเพื่อนอาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่าเราต้องทำอะไรอ่ะเพื่อนอาจจะยิ้มแล้วนั่งใกล้ๆแล้วบอกว่ายูจะโอเคเพราะฉะนั้นพอเรามีความรู้สึกแบบนี้ผมเข้าใจว่าไอ้ปัญหาหรือความสับสนเหล่านี้มันค่อยๆคลี่คลายไปในวิถีทางของมัน
ครับ ครับ
แต่ในโลกปัจจุบันที่เรามีความทุกข์เนี่ยนะครับผมว่าเราขาดสองอย่างเลยคือในแง่ความคิดเราก็ไม่รู้จะคิดอะไรและในแง่อารมณ์ความรู้สึกเราก็รู้สึกขาดพร่อง
อืม
แล้วผมว่าคัมภีร์เหล่านี้มันเติมเต็มทั้งสองด้านคือด้านสติปัญญาที่เราอยากจะค้นหาคำตอบที่ชัดเจนและด้านอารมณ์ความรู้สึกที่เราอยากจะมีอะไรที่มันเติมให้ใจเราพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าผมว่าคีตามให้คุณค่าแบบนี้
อืม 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 ครับครับ
พี่เสริมได้ไหม